สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ จะแปลกมาก แปลกตรงไหน นั่นก็คือเป็นคลิปที่ยืนถ่ายนะคะ ยืนถ่าย ซึ่งอาจจะเก้งๆกังๆนิดนึง เพราะว่าไม่เคยถ่ายคลิปแบบว่ายืนถ่าย โอเค คลิปนี้ก็จะมารีวิว นี่ เขาเรียกว่าดินเบาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันคล้ายๆดินน้ำมัน แต่มันไม่ใช่ดินน้ำมัน อันนี้ซื้อมา2อัน20อันแรกนะคะ ก็จะเป็นสีแดง ก็จากที่ได้สัมผัสนั่นก็คือ มันแข็ง แข็งเหมือนดินน้ำมันนะ แต่มันนุ่มกว่าดินน้ำมันอะเอาง่ายๆนี่คือมันแดงมากอะดูดิพอออกกล้องนี่คือสีแบบแดงมาก แต่จริงๆนี่สีมันแดงแบบเหมือนเลือดหมูมากกว่านะคะ จะให้มันเป็นสกุชชี่ให้ได้ นี่มันก็เนี่ยก็เล่นได้นะคะ แต่ห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดโอเค อันนี้อันแรก อันที่สองก็จะเป็นสีอะไรไม่รู้ สีส้มออกเหลือง เป็นอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้เนียนๆเฮ้ย อันนี้คิดว่าจะแข็งนะเนี่ย แต่มันนุ่มมากอะนุ่มกว่าสีแดงเยอะเลยอะเหลวแหละ ไม่ออกด้วย นี่ไม่ชอบสีนี้ สีนี้ถ้ามันเป็นสีชมพูนี่จะดีมาก นี่นะคะ มันยืดยืดมากเลย มันเหลว มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มมาก มันนุ่มกว่าสีแดงเยอะมาก ชอบสีนี้จัง คลิปนี้แบบแสงทำให้ดำ แต่จริงๆก็ดำอยู่แล้ว เอ้ย กล้องมันไหวๆอ่ะ ไม่ชอบก็ตรงนี้แหละ เวลาถ่ายตอนแบบมืดๆอ่ะ มันจะแบบไหวๆไม่รู้นะคะ นี่ก็โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิว Squishy Collection นะ ไปแหละ สวัสดีค่ะ